โอเค สวัสดีครับ พบกับไมค์ครับนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ วันนี้พบกับตามนะครับ ซึ่งผมจริงๆแล้วชื่อตามเติม XLC63 ไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค วันนี้จะมาสอนวิธีการพับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดอกบัว ดอกบัว ใช่ใช่ อย่างแรกนะครับ ให้เอากระดาษขนาด A4 ขึ้นมาวางไว้บนเก้าอี้ เอ้ย ไม่ใช่ นี่มันโต๊ะ เสร็จแล้วต่อไปให้ทำการพับลงมาด้านนี้ แบบนี้ โอเค โอเค ทำได้ดีนี่ ผมพูดกับใครครับ ผมก็ไม่รู้ โอเค ต่อไปนะครับ ให้ทำการ กรีดให้เรียบ แล้วก็ทำการ ทำมันออกมา เอ้ย ไม่ใช่สิ กลับไปก่อน คุณจะเห็นตรงนี้ ให้ทำการ พับลงไปอีกด้านหนึ่ง แล้วก็กรีดให้เรียบ โอเค หลังจากนั้นให้คุณนำมัน มาฉีก ให้มันเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราต้องกรีดให้เรียบสุดๆ เสร็จแล้วก็ค่อยๆฉีก ไม่เอาดีแฮะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ได้มาแล้วนะครับ ที่เห็นตรงนี้คือกรรไกรนะครับ ก็คือผมฉีกเบี้ยวไปหน่อยครับ ไม่ตรงไหนวะ หน่อยไปนิดหนึ่งนะครับ ผมต้องทำการ ตัดซ่อมหน่อยนะครับ โอเค ตัดเลย เสร็จแล้ว คุณจะได้ กระดาษแบบนี้มา ซึ่งสามารถนำกางออกจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ส่วนอันนี้ช่างมัน เสร็จแล้วให้คุณพับไปอีกด้านหนึ่ง
น่าจะสบายค่ะ ถ้า
พับไป
ไปเป็น ไก่ย่าง
เสร็จแล้วจะเห็น รอยกากบาทอย่างนี้ ให้คุณ กลับด้านแล้วพับแบบนี้จากนี้ไปด้านนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วให้กางออกแล้วกลับด้านเดิม จะเห็นรอยขึ้นมาอย่างนี้ให้คุณกดตรงกลางป๊อกจะเด้งขึ้นมาหน่อย แล้วให้คุณ พับอันหนึ่งมาด้านนี้ แล้วก็ดึงอันนี้ไปด้านนี้ ทำให้ มันกลายเป็นรูปแบบนี้ นี่ดูนะครับ ครับ โอเคครับ เสร็จแล้วคุณจะสามารถดึงตรงนี้มาได้ เพราะว่ามันมีอยู่สองชั้นก็ได้แล้วก็ดึงอีกครั้งนึงกลับมา ให้มันเป็นรอย เพื่ออะไร โอเค หลังจากนั้นให้คุณพับด้านนี้ขึ้นมา และทำอีกด้านหนึ่งด้วย และอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกัน โอเค เสร็จแล้วจะได้รูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดจิ๋วจิ๋วให้คุณ ดึงมันจะมีสองชั้นใช่ไหมพับอันหนึ่ง แล้วก็กลับด้านแล้วก็มาอีกอันหนึ่ง คุณจะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสอันจิ๋วเท่าเดิม แต่ว่าจะดูแข็งแรงกว่าเดิม <coughs> ตรงไหน ต่อไปให้คุณพับอันนี้ลงมาไม่ใช่ให้ ไม่ได้ให้ตามรอยตรงกลางเลยนะ ให้มัน เกินไปนิดหนึ่ง นิดหนึ่ง และอีกด้านหนึ่งทำเหมือนกัน อุ๊บแป๊บนึงนะครับ โอเค อันหนึ่งทำเหมือนกัน ไม่ได้ทำเหมือนกันนะครับแต่แค่พับอย่างนั้นก็ได้ให้สองอันนี้มันสอดให้สักอันใดอันหนึ่งสอดเข้าไปหาอีกอันหนึ่ง จะรูปร่างแบบนี้ สิ่งสองอันมันมาสอดกัน อีกด้านหนึ่งให้คุณทำเหมือนกัน โอ้ ลืมบอกนะครับถ้าเกิดว่าอันนี้ใช้ด้านนี้สอดเข้าด้านนี้อีกด้านหนึ่งก็ต้องใช้ด้านนี้สอดเข้าด้านนี้นะครับ อย่าสลับกันนะครับ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ครับเพราะว่าเวลาต่อขั้นตอนเนี่ย เป่าตรงรูข้างล่างเนี่ย เป่ามันจะกางออกแต่ถ้าเกิดว่าทำคนละข้างกันมันจะไม่กางออกตรงนั้นผมก็งงเหมือนกันนะ ก็เตือนไปก่อนอ่ะเป่า ไม่ขึ้น ถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นให้เอากรรไกร จิ้มลงไปหน่อยให้เป็นรูใหญ่ขึ้นหน่อยแล้วเป่าต่อ โอเค เมื่อมันพองแล้วจะได้รูปร่างลักษณะคล้ายดอกบัว ก็ต้องคล้ายสิเราพับดอกบัวนี่นะ โอเค แล้วเราก็ค่อยๆกลีบใบที่มันอยู่ด้านบน ออกมา ทั้งสี่ด้าน เพื่อให้มันเหมือนดอกบัว และคุณ ก็ จะ ได้ ดอกบัว ต้องแง่เสียบชับดอกบัวเนี่ย โอเคเหมือนกับว่าจะมีแค่นี้นะครับ มันก็ สวัสดีครับ